ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า มะทุวามัญญตีพาโล ยาวะปาปังนปัจจติ ยถาจะปัจจติปาปัง อัฏฐทุกขังนิคัจฉติ คนพาล ย่อมสำคัญบาปประดุจน้ำผึ้ง ตลอดการที่บาปยังไม่ให้ผล แต่เมื่อได้บาปให้ผล คนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เมื่อนั้น มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลก ที่เราสามารถ หลีกเลี่ยงหนี ให้ไกลห่างจากสิ่งที่เรา ไม่ปรารถนาได้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่ง ที่เราจะหลบหนีไม่ได้เลย นั่นก็คือกรรม กรรมที่เราเคยทำเอาไว้ทางกาย ทางวาจาและทางใจ ทั้งดีและไม่ดี เมื่อวิบากกรรมนั้นส่งผล ไม่ว่าตัวเราจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด กรรมนั้นก็สามารถ ตามหาเราจนเจอ ถึงแม้ตายไปแล้ว จะไปเกิดในภพภูมิอื่น ได้รูปกายใหม่ ไปเป็นเทวบุตร เทพธิดาบนสุคติโลกสวรรค์ หรือพลัดไปบังเกิดในอบายภูมิ กรรมนั้นก็ยังติดตามตัวเราอยู่ สามารถเป็นพยานชี้ตัวเราได้ถูกต้อง และแม่นยำไม่มีผิดพลาด เพราะกรรมที่ทำเอาไว้นั้น ไม่ได้สูญหายไปไหนเลย จะติดแน่นอยู่ในใจของเรา และสามารถให้ผลได้ทุกเมื่อ เมื่อมีโอกาส เหมือนดังตัวอย่างที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อพระบรมศาสดา ดับขันธปรินิพพานได้ไม่นาน พระมหากัจจายนะเถระ พร้อมด้วยภิกษุสิบสองรูป ได้ออกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆท่านได้พาหมู่คณะ ไปแวะพักอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากกรุงโกสัมพีนัก ท่านได้แนะนำสั่งสอนประชาชน ที่เข้ามากราบขอพรจากท่าน ท่านก็ให้ธรรมะ แนะหนทางสว่างในชีวิต จะได้มีสวรรค์และนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า สมัยนั้น อำมาตย์ท่านหนึ่ง ซึ่งได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้ดูแลกิจการงานต่างๆภายในพระราชวังได้เสียชีวิตลง พระเจ้าอุเทนจึงรับสั่งให้เรียก อุตรมานพ ซึ่งเป็นลูกชาย ของท่านอำมาตย์มาเข้าเฝ้า ทรงสถาปนาลูกชายไว้ในตำแหน่งแทนบิดา อุตรมานพ รับพระดำรัสแล้วก็ตั้งใจ บริหารงานในพระนคร อย่างสุดความสามารถ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนเป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของอำมาตย์ ข้าราชบริพารทั้งน้อยใหญ่ วันหนึ่ง อุตรมานพ ได้พานายช่างเข้าไปในป่า เพื่อตัดไม้มาซ่อมแซมพระนคร จนเข้าไปถึงที่อยู่ของพระ มหากัจจายนะ เห็นพระเถระผู้ทรง บังสุกุลจีวร นั่งสมาธิอยู่ตามลำพัง จึงบังเกิดความเลื่อมใส ได้เข้าไปปฏิสันถาน และฟังธรรมจากท่าน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฟังแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพิ่มมากขึ้น จึงตั้งอยู่ในสรณคม และนิมนต์พระเถระ พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์ ให้ไปฉันภัตตาหารเช้าภายในพระนคร เมื่อรู้ว่าพระเถระรับนิมนต์แล้ว ก็กราบนมัสการลากลับไป บอกข่าวบุญแก่เพื่อนๆในพระนคร ให้มาร่วมเอาบุญใหญ่กัน วันรุ่งขึ้น ท่านอำมาตย์ก็ตื่นแต่เช้า ลุกขึ้นมาจัดแจงอาหารหวานคาว พร้อมทั้งให้คนในบ้าน จัดแจงปูลาดอาสนะ รับรองพระสงฆ์ เมื่อพระเถระมาถึงบ้าน ก็นิมนต์ท่านเข้าไปในบ้าน ญาติมิตรและเพื่อนบ้านของท่านอำมาตย์ ก็มาช่วยกัน ถวายภัตตาหารอันประณีต แก่ภิกษุสงฆ์ด้วยความเลื่อมใส เมื่อท่านฉันเสร็จก็ได้อนุโมทนา ในทานของมหามาตย์ว่า เป็นผู้ฉลาดในการสั่งสมบุญ เพื่อเป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏสงสาร ท่านอมาตย์ได้ฟังแล้วก็ปลื้มปิติในทาน จึงได้ปวารณาตัวเป็นอุปถาก และได้อาราธนาให้ท่านได้มาฉันภัตตาหารที่บ้านบ่อยๆเมื่อท่านอมาตย์ ได้พบปะสนทนากับพระเถระบ่อยๆมีโอกาสฟังธรรมอันสุขุมลุ่มลึก และได้ปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปเป็นประจำ ไม่เคยขาด ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน มีความศรัทธา ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัย ท่านได้บริจาคทรัพย์ของตัวเอง สร้างวิหาร ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา ทั้งชักชวนให้หมู่ญาติ หันมานับถือพระพุทธศาสนา เว้นแต่มารดาของท่านเพียงคนเดียว เพราะมารดาของอุตรอมาตย์ มีบ้านอยู่คนละหลังกับลูกชาย เป็นคนตระหนี่มาก ไม่เชื่อคำแนะนำของลูกชาย นอกจากไม่ยอมทำทานแล้วเนี่ย ยังขัดขวางการให้ทานของลูกชายอีกด้วย นางได้ด่าลูกชายว่า แม่เองก็มีความปรารถนาสิ่งของเหล่านั้น แล้วทำไมลูก ถึงเอาไปให้พระล่ะ อะไรที่ให้แก่พวกสมณะ สิ่งนั้นจะกลายเป็นโลหิตแก่ลูกในปรโลก เมื่อนางสิ้นชีวิตลง บาปกรรมนั้น ทำให้ได้ไปบังเกิดเป็นเปรต มีผมดำยาว มีปลายตวัดขึ้น ในคราวที่นางลงแม่น้ำคงคาเพื่อดื่มน้ำ แม่น้ำคงคาก็จะกลายเป็นเลือดไปหมด ต้องถูกความหิวกระหาย ครอบงำอยู่นานถึงห้าสิบห้าปี วันหนึ่ง เปรตได้เห็นพระกังขาเรวตเถระ นั่งพักกลางวัน อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา จึงเอาผมของตนปิดตัว ผมของนางยาวลงมาจรดถึงพื้นดิน เดินเข้าไปหาท่าน เพื่อขอน้ำดื่ม ได้ขอความช่วยเหลือท่านว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันตั้งแต่ตายจากโลกมนุษย์มายังไม่ได้บริโภคข้าว หรือดื่มน้ำเลย ตลอดเวลาห้าสิบห้าปีแล้ว ขอท่านจงให้น้ำดื่มแก่ดิฉัน ผู้หิวกระหายด้วยเถิด พระเถระ รู้ว่าเป็นเปรต จึงได้ถามนางว่า แม่น้ำคงคานี้น่ะ มีน้ำใสเย็นสะอาด ไหลมาจากภูเขาหิมพานต์ ท่านจงตักเอาน้ำ จากแม่น้ำคงคานั้น ดื่มเถิด จะมาขอน้ำดื่มกับเราทำไม นางเปรตก็อ้อนวอนว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ทันทีที่ดิฉันตักน้ำเพื่อจะดื่ม น้ำก็กลายเป็นเลือดไปหมด เพราะฉะนั้น ดิฉันจึงมาขอน้ำดื่มกับท่าน พระเถระถามว่า ท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรเอาไว้ล่ะ น้ำในแม่น้ำคงคา จึงกลายเป็นโลหิต นางเปรตก็ได้สารภาพบาปของตัวเอง ที่ได้ทำไปให้พระเถระ ทราบทุกอย่าง พระเถระ ปรารถนาจะให้นางหลุดพ้นจากทุกข์ จึงถวายน้ำดื่มแก่ภิกษุสงฆ์ พอออกไปบิณฑบาตได้อาหารมา ก็ได้ถวายเป็นสังฆทานแก่ภิกษุสงฆ์จนหมด จากนั้นก็ถือผ้าบังสุกุล จากกองหยากเยื่อ ซัก ทำให้เป็นฟูกและหมอนอย่างดี ถวายแก่ภิกษุสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรตตนนั้น ทำให้นางเปรตได้ทิพยสมบัติมากมาย นางได้มาแสดงทิพยสมบัติ ที่ตนได้แก่พระเถระ กราบขอบพระคุณ ในความเมตตาของท่าน แล้วก็นมัสการลากลับไปเสวยทิพยสมบัติ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่ มีความตระหนี่เหนียวแน่น และก็ยังขัดขวาง การให้ทานของคนอื่นอีกด้วย จึงต้องไปเสวยวิบากกรรมในเปตโลก แต่เพราะอาศัยความอนุเคราะห์ของพระเถระ จึงสามารถ หลุดพ้นจากอัตภาพเปรตไปได้ มนุษย์ส่วนใหญ่นั้นมักจะมองเห็นแต่ประโยชน์สุขในปัจจุบัน มองไม่เห็นผลที่จะเกิดในสัมปรายภพ จึงมีความประมาทและตระหนี่ พลั้งพลาดไปทำบาปอกุศลกันละเป็นประจำ มัวไปแสวงหาความสุขที่ไม่ยั่งยืน จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสั่งสมบุญ บาปอกุศลยิ่งทำก็มีแต่จะยิ่งเดือดร้อน แม้ใครไม่รู้ แต่ตัวเองก็รู้ว่าได้ทำผิดไป บาปกรรมจะเป็นมลทิน ฝังใจเราไปตลอดชาติ ทำให้ใจเราเศร้าหมอง เมื่อตายไปแล้ว พอนึกย้อนหลังกลับมาดูภาพ แห่งการกระทำที่ไม่ดี จิตใจของเราก็จะสลดหดหู่ และเป็นเรื่องแปลกว่า บาปอกุศลเมื่อนึกถึงบ่อยๆบาปนั้นก็เพิ่มให้ความเดือดร้อนใจยิ่งขึ้น เหมือนเอามือสกปรกมาเกาแผล ยิ่งเกาก็ยิ่งคัน แผลแทนที่จะหาย กลับลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เจ็บปวดทรมานมากขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าได้ประมาทตามใจตัวเอง ตามใจกิเลสในตัวจนเคย แล้วก็อย่าพลาดพลั้งไปทำบาปอกุศลกันนะจ๊ะ อย่าให้กิเลสมามีอิทธิพล เหนือจิตใจของเราอย่างเด็ดขาด ให้เอาชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วเราก็จะได้เป็นผู้มีชัยชนะ ไปตลอดทุกภพทุกชาติ และหมั่นชำระใจให้บริสุทธิ์ โดยการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งทุกๆวัน ฝึกฝนกันเรื่อยไป จนกว่าเราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เป็นผู้มีกาย วาจา ใจ ใสบริสุทธิ์ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ